สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ที่ให้เกียรติติดตามทุกท่านเลยครับ ครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องศรายุทธแทรกเตอร์ครับผมครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูรถแทรกเตอร์เข้าใหม่หนึ่งคันครับ เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ คูโบต้า L สาม L สามศูนย์ศูนย์แปดนะครับผมครับ เป็น สามสิบ แรงครับตัวนี้ รถก็สภาพเดิมๆนะครับ สภาพมาเดิมๆครับผม รถเดิมๆสวยๆครับ ยางสวย มีสมาชิกอยากเข้ากล้องด้วยครับ ท่อนหลังนะครับ ท่อนหลังสวยๆครับผม ยางหลังก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลัง นี่ครับ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังครับ สวยๆ ด้านหลังนะครับ แห้งๆครับผม ไม่เยิ้มนะครับ ตรงฝาไฮยังไม่เคยแกะนะครับ ล้อสองข้างสวยครับ แห้งๆ พี ที โอ เต็มๆนะครับ พี ที โอ แขนกลางเปลี่ยนใหม่ครับ แขนตั้งข้างขวาเปลี่ยนใหม่ครับผม ชุดไฟไม่แตกนะครับ กระทะ กระทะล้อสวยครับผม ยางหน้า ก็จะหมดแล้วครับ ยังใช้งานได้ครับผม เบาะดีครับ เบาะดี เบาะเดิม ครับ ข้างล่างสวยๆครับผม ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงนี้น่าจะเพี้ยนนะผมครับ ชั่วโมงเจ็ดร้อยนี่น่าจะไม่ใช่นะครับ ไม่น่าจะเพี้ยนมานะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ คลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ คลัตช์เดิมครับผม เดิมๆครับ ใบมีดหน้าก็ยังเหลือเยอะครับผม เป็นคานบนนะครับ สลักตัวนี้จะหลวมนะผมครับ มีตรงเดียวนะครับ ที่มีตำหนิครับ ก็คือสลักหลวมครับ เครื่องเกียร์ดีครับ แน่นดีมากครับผมครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยครับ เครื่องฟิตตาติดง่ายครับผม เครื่องเดินนิ่งๆครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับผม ไม่ไอไม่พ่นครับ รถก็เครื่องร้อนแล้วนะครับ เพราะว่าก็ลองเทสก่อนจะถ่ายคลิปครับผม น้ำนิ่งครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบกันเลยนะครับ ไฮดรอลิกนะครับผม ไฮดรอลิกไวๆเลยครับ โฟร์วิวก็ทำงานปกติครับผม โอเคครับผม ราคาคันนี้ก็อยู่ที่อ่าสองแสนเท่าไหร่จำไม่ได้ เดี๋ยวลงราคาให้ในคลิปหน้าผมครับ อ่ารถอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนครับ เป็นตัวด้านหน้าคานโค้งนะครับผมครับ อ่าสวยๆนะครับ รถเดิมๆสวยๆครับผม รายละเอียดปีต่างๆ เดี๋ยวลงให้ ในคลิปนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อ